ไปลูกไป
ทางนี้เหรอ นี่ไงบันไดนะคะขึ้นที่ล่าง มัน น่ากลัว โอ้ยตาย เดินช้าอย่าง โอ้ยน่ากลัวไม่อยากขึ้นมา
โอ้สำลักเฉยเลย ดูระวังนะ
อันนั้นมีทางขึ้น
ความจริงเราเห็นตั้งแต่อยู่ตรงนั้นแล้วนะ แม่หนูเห็นอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะ ตรงที่พ่อยืนอยู่อ่ะ
เห็นไหมมีทางขึ้นปล่องสว่างอยู่นู้นด้านบนนะคะ หนูคิดว่ามันจะเป็นถ้ำสวยๆใช่ไหมคะ ไป
นี่มันคือถ้ำเหมือนไอ้วันนั้นเลยนี่นะ ไอ้วันนั้นก็เป็นถ้ำแบบนี้เลยแหละ
เจอทางสว่าง
ดีๆแม่ก็วางโทรศัพท์ก่อน ให้ดูรูปก่อน
โอ้โห
พยุงไม่ได้
หนูดูดิก็ดูดิแม่บอก
ถ้าพยุงมันจะยิ่งหนัก
อีพ่อบอกให้มาดูดิฉันนี่อีดูอีแม่ทำดิ อีแม่อีพ่อก็บอกว่ามาดูฉันก็ดูอีแม่ทำฉัน มันน่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะหันไป action ก่อน มาแล้วอันนั้นโพรงอะไรอ่ะ
ด้านบนนะจ๊ะ
โอ้ยแม่หลับหลังอย่างนี้
ป่าด้านบนเขานะคะ
อันนี้ลงไม่ได้หรอก
แม่
ลงไม่ได้โอ้มา
ย่าเสร็จแล้วยังไฟ
ไป
มา
เดินไป ก็เดินไปสิ
เดินไปเลยนะ ก็ไม่ได้กลัวหรอก มีมดด้วยแถวนั้นอย่า มดดำนะจ๊ะเจ๊
พามาบุกป่าฝ่าดงนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปอึ๊บ อึ๊บ
เฮ้ยฉันจะกลายเป็นคนเก่งภายอีก10 วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0อะไรถ่ายเถื่องแล้วแหละ
เหรอ
โอ้โหสวยจังเลยอ่ะลมเย็นด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยลมเย็นเย็น
อีแม่มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปหาอีพ่อแป๊บนึง
ยืนยิ้มยิ้ม
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้